สวัสดีครับ คลิปนี้ วิธีรับมือกับคำวิจารณ์นะครับ เราต้องมองว่า สาเหตุของการวิจารณ์ เกิดจากอะไร 1เชิงบวก 2เชิงลบ ในสิ่งที่ผมกำหนดมาคือ ในความคิดส่วนตัวนะเชิงบวกหรือเชิงลบ คุณคิดว่าไง แต่สำหรับผมนะครับวิธีรับมือคำวิจารณ์ เช่นเชิงบวก ก็คือ เรามักจะ รู้สึกดีเมื่อมีคนชมเรา ต่างๆนานา แต่พอเชิงลบล่ะ เรากลับรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมใจเราลบลง รู้สึกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจเป็นทุกข์ วิธีที่ผมจะบอกคือไม่ว่าจะบวกหรือลบ มีดังนี้ครับ ฟังนะครับ สำหรับวิธีของผมคือ 1เมื่อเราได้รับคำชมนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกคือ ยอมรับว่าเขาชมอะ ชมเพราะอะไรชมเพราะว่า1ต้องการให้เรารู้สึกดี2ต้องการชมเรา เพราะเห็นว่าเราดีอย่างงู้นอย่างนี้3ชมเพราะมีอะไรแอบแฝง ชมเพราะอยากได้ผลประโยชน์จากเรา ชมเพราะสิ่งไหน ให้เรายิ้มและขอบคุณแต่ ในใจเราไม่จำเป็นจะต้องยินดียินร้ายกับคำชื่นชมนั้นเพราะบางทีคำชื่นชมนั้นอาจเป็น มีด คอยเชือดเราเพราะฉะนั้นให้คุณ ใช้ การปล่อยวาง คือยิ้มกับมันแล้วก็น้อมรับแต่ก็ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรนะครับด้านเชิงบวกเชิงลบ เช่นโดนดูถูกโดนเหยียดหยาม ว่าคุณไม่ดีอย่างนี้ แต่สิ่งที่เราทำได้ดีสุดคือ กลับไปทำเหมือนอันดับแรกคือ วางเฉยน้อมรับ ไม่ต้องน้อมรับครับเพราะเราไม่ใช่อยู่ในเกมนั้นแค่เหมือนว่าเราดู อ๋อมันเป็นเช่นนั้นเอง แล้วก็ไม่ได้ยินดียินร้ายกับคำนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ สิ่งที่มีเหมือนกันคือการปล่อยวางโดยที่ใช้วุฒิภาวะถ้าเราโดน บุรีโดนดูถูกโดนเหยียดหยามมาสิ่งที่ ได้วุฒิภาวะต่ำๆก็จะทำเป็นเด็กก็จะโวยวายเฮ้ยทำไมเขาเป็นแบบนั้นทำไมเขาไม่อะไรเรา ให้คุณเลิกคิดเลยครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือปล่อยวางแล้วก็ทำหน้าที่ทำสิ่งที่ดีๆทำต่อไปทำต่อไปพลังบวกก็ทำต่อไป แต่ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นเรื่องจริงล่ะ เป็นบวกจริงๆล่ะ ก็ถือว่าเป็นกำไร แต่ถ้าเราไป น้อยเนื้อต่ำใจถดถอยไร้รู้สึกว่าไร้ค่าไม่ทำอะไรเลย เราก็จะอยู่ถอยหลัง ถอยหลังเอาเราจะเฟดเอามาเองเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา ได้จากวันนี้ที่ผมแนะนำคือ วิธีการ ต่อสู้วิธีการยอมรับกับคำวิจารณ์ ลองไปใช้นะครับ หนึ่ง ด้านบวกด้านลบ ประตูสู่ทางออกปลดล็อกชีวิตคือ การปล่อย แล้วก็มีวุฒิภาวะ ความนิ่ง ความสงบ และก็ไม่เอาใจไปยึดติดในสิ่งที่เขาจะบอก ไม่ว่าเขาจะชมเราดีแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะติตำหนิเราเลวร้ายแค่ไหน ก็ขอให้ทุกคน เมื่อมาดูคลิปนี้นะครับ รับฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูเนาะ ถ้าชอบใจก็กด Subscribe ถ้าใครคิดว่าไม่โอเค ไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่าน ไม่ต้อง Subscribe แต่ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์กับคุณ เก็บและดูไว้ในใจ ถ้าอยากสนับสนุนคลิปดีๆ แบบนี้ในสไตล์ผมบ่าวกิ่ง ก็กด Subscribe ได้นะครับ นี่คือคลิปแรกเกี่ยวกับวิธีการจัดการคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ขอบคุณครับ ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีสำหรับคุณ และเมื่อคุณนำไปใช้เป็นประโยชน์กับคุณ และคุณได้ประโยชน์สิ่งนั้น ก็ขอให้คุณได้รับสิ่งนั้น และมีความสุขกับสิ่งนั้น ผมก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณครับ